สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับพวกเรา Traderider และในคลิปนี้นะคะ ทางเราจะมาอธิบายคำว่า Rebate Forex กันค่ะ ว่าจริงๆแล้ว Rebate Forex คืออะไร และเปิดบัญชีเทรดแบบมีค่า Rebate มันดียังไง ใครที่เป็นนักเทรดมือใหม่ หรือกำลังจะเข้าวงการมาฟังกันเลยค่ะ Rebate Forex นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Cashback นั่นเองค่ะ คือการคืนค่าธรรมเนียมในการเทรดให้กับนักเทรดหรือนักลงทุน ที่เปิดบัญชีเทรดกับทางโบรกเกอร์นั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคืนเงินโดยตรงจากโบรกเกอร์ส่งถึงลูกค้า หรือการคืนเงินผ่านทาง Introducing Broker ไปให้ลูกค้า ไม่ว่าลูกค้านะคะจะได้กำไรหรือขาดทุนก็ตาม ก็สามารถรับค่า rebate ได้เหมือนกันค่ะในทุกๆการเทรดของ Trader Forex นะคะ ทางโบรกเกอร์ก็จะมีการคิดค่าธรรมเนียมต่างๆในทุกๆการเทรด ตัวอย่างเช่นค่า spread ค่าคอมมิชชั่น ซึ่งค่าธรรมเนียมในส่วนนี้นะคะ ทางโบรกเกอร์ก็จะแบ่งกลับมาให้ผู้ที่เป็น ไอ บี ส่วนหนึ่ง และทาง ไอ บี นะคะ ก็จะคืนกลับไปให้ลูกค้าอีกส่วนหนึ่งด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นเราควรเลือกเปิดบัญชีเทรดกับ ไอ บี ที่มีการคืน rebate ให้ลูกค้านะคะข้อดีหลักๆของ Rebate Forex นะคะ ก็คือหากเปิดบัญชีเทรดแบบมีค่า Rebate Forex นะคะ จะช่วยเพิ่มผลกำไรได้มากขึ้นอีกช่องทางหนึ่ง หรือหากเทรดขาดทุนนะคะ ก็ยังมีค่า Rebate ที่ได้รับกลับคืนมา เพื่อช่วยลดการขาดทุนให้น้อยลง นอกจากนี้นะคะ ก็ยังสามารถนำมาเป็นทุนเพื่อเทรดในครั้งต่อไปได้ด้วยค่ะโดย Rebate Forex ที่ได้รับกลับคืนมานั้นนะคะ ไม่ใช่เครดิต แต่เป็นเงินในส่วนของ Balance ที่สามารถถอนได้โดยไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมใดๆเลยค่ะ ส่วนใครที่กำลังกังวลว่าหากเปิดบัญชีรับค่า Rebate จะเสียค่า Spread หรือค่า Commission แพงขึ้นไหม ก่อนอื่นต้องขออธิบายในเรื่องของ Rebate ที่ทาง ไอ บี ได้รับมาจากโบรกเกอร์ Forex กันก่อนนะคะในการเทรดแต่ละออเดอร์ที่เทรดนั้นทางโบรกเกอร์ Forex นะคะ จะเก็บค่าธรรมเนียมในการเทรดผ่านทางค่าคอมมิชชั่นและค่า spread อันนี้นะคะจะขึ้นอยู่กับประเภทบัญชีเทรดที่เลือกไว้ด้วยนะคะ ในส่วนของค่า spread นั้นนะคะ คือช่องว่างของราคาระหว่าง Bid และ Ask ซึ่งแต่ละคู่เงินนั้นจะมีค่า spread ที่ไม่เท่ากันค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น คู่เงินยูโรดอลลาร์สหรัฐ มีค่า spread อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด pip ไม่ว่าจะกดเปิดออเดอร์ Buy หรือ Sell ก็ตาม เราจะติดลบทันที หนึ่งจุดแปด pip หากกดเปิดออเดอร์ที่ หนึ่งจุดศูนย์ หลอต เราก็จะขาดทุนทันที สิบแปด ดอลลาร์ เงินจำนวน สิบแปด ดอลลาร์ที่ว่านี้นะคะ ก็คือส่วนต่างที่ทางโบรกเกอร์จะได้ไป และทางโบรกเกอร์นะคะ ก็จะให้ค่าตอบแทนกับ ไอ บี ส่วนหนึ่งค่ะ สมมุติว่าให้มา ห้า ดอลลาร์ต่อหลอต ทาง ไอ บี นะคะ จะคืนเงินให้ลูกค้าที่เปิดบัญชีผ่านลิงก์ของ ไอ บี ไป สาม ดอลลาร์ต่อหลอต เท่ากับว่า ไอ บี นะคะ จะเหลือกำไร สอง ดอลลาร์ต่อหลอตนั่นเองค่ะ จากเนื้อหาข้างต้นนี้นะคะ สรุปได้ว่าไม่ว่าจะเทรดได้กำไรหรือขาดทุน ก็จะได้รับค่ารีเบตเหมือนกัน และไม่ว่าเปิดบัญชีผ่านโบรกเกอร์โดยตรง หรือเปิดผ่าน ไอ บี นะคะ จะมีค่าคอมมิชชั่นและค่า spread ที่เท่ากัน ส่วนเงินรีเบตที่ได้รับคืนมาสามารถถอนได้ โดยอัตราการคืนรีเบตนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับโบรกเกอร์และประเภทบัญชีที่เทรด ซึ่งจะมีการคำนวณที่แตกต่างกันออกไป และเงินรีเบตนะคะ จะสามารถได้รับผ่านทางช่องทางบัญชีเทรด หรือบัญชีธนาคาร แต่ทางบัญชีธนาคารนะคะ มีค่าภาษีเพิ่มเติม และใครที่ยังเทรด Forex อยู่โดยใช้บัญชีเทรดเดิม ไม่ว่าจะยาวนานแค่ไหนนะคะ ก็สามารถรับรีเบตได้ตลอดชีพเลยค่ะ และวันนี้ทาง Traderider ขอจบคลิป Rebate Forex ไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรา Traderider และขอขอบคุณที่รับชมรับฟังสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ